ใครที่ใช้สายตาเยอะนะคะ ตาล้าตาพร่าตามัว หรือว่าแบบปวดเบ้าตาปวดกระบอกตา บอกเลยว่าต้องมีแบบเนี้ยติดบ้านหรือว่าพกไปได้ทุกที่เลยนะ อันเนี้ยหลินไม่ได้มาแบบ spoil ปักตะกร้าเอาค่าคอมนะ เพราะว่าไม่มีตะกร้าให้ปักแต่แบบอยากมาเมาให้ฟังจริง ๆ ว่ามันเป็นแบบเครื่องนวดตาที่มันใช้ดีมาก เห็นแบบโฆษณาเยอะหลายแบรนด์เนาะ คือเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันใช้ดีเท่าไป test ของจริงในห้าง เออหลินนะต้องไป test ในห้างเลยนะวันนั้นน่ะไป test ที่ช็อป Xiaomi ก่อน อันนี้หลินได้มาจากช็อป Xiaomi ใช่ไหม ตอนแรกหลินไป test ที่ช็อป Xiaomi แล้วแบบเฮ้ยมันมัน feel ดีมากเราได้แบบสัมผัสแล้วมันแบบร้อนอุ่นๆ แล้วแบบนวดดีถึงอะนวดถึงเบ้าถึงแบบเงี้ยถึงขมับเลยทุกคนแล้วก็ลองเดินไป test ในห้างสรรพสินค้าที่มันจะมีแบบเขาเอาหลาย ๆ แบรนด์มาวางรวมกันอะไรเงี้ยทุกคนเชื่อไหมว่าสุดท้ายก็เดินกลับมาที่ช็อป Xiaomi อันนี้ เออ แต่แปลกมากคือเขาไม่ได้ mass ในพวกช่องทางออนไลน์นะ คือเขาไม่ได้เอามาขาย หรือว่าหรือว่าหลินซื้อมาเป็นปีแล้วมันไม่มีแล้วหรือมันหมดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าใครไปช็อป Xiaomi แล้วเจอแบบนี้มันชื่อว่า youmi อะไรเนี่ยแหละทุกคนซื้อมาได้มันพันต้นๆเอง ซื้อเหอะคุ้มมากเลยอะ่ะคือมันมีสี่โหมดเลยตัวนี้มันจะมีโหมดแบบนวด นวดแบบ original แล้วก็นวดแบบอีก feel นึงเออนวดเหมือนกดขมับตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็โหมดที่ สาม คือปล่อยความร้อนอย่างเดียวไม่นวด แล้วก็โหมดที่ สี่ ก็คือตุ๊ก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 คือแบบเออสี่โหมดของเขาแล้วก็มีบลูทูธด้วยเป็นไมค์แล้วก็คุยรับสายได้ด้วยนะ ความแบบบลูทูธลำโพงของเขาอะมันจะได้เราจะได้ยินเสียงเพลงแค่ตอนเราใส่ มันจะไม่แบบเวลาเราใส่มันจะไม่รบกวนคนอื่นเลย อย่างสมมติว่าเราใส่ฟังเพลงในบ้านแล้วคนในบ้านดูหนังอย่างอื่น ก็ไม่ได้ไปรบกวน แล้วที่สำคัญรุ่นนี้ดู หนังคือนุ่มมากหนังหนังสัมผัสของเขาข้างในมันจะแบบนุ่มๆ เออ อันนี้แหละที่จะมาป้ายยาต้องไปหาให้เจอเห็นเห็นบ้านส้มอยู่ร้านหนึ่งนะ เป็นร้าน mall ด้วยแต่เขาไม่มียอดขายเลยทุกคน ถ้าทุกคนอยากแบบได้ลิงก์อันนั้นนะเดี๋ยวทักมาเดี๋ยวส่งให้แล้วกัน หรือว่าใครแบบเห็นโฆษณาในออนไลน์เงี้ยแนะนำให้ถามเขาว่ามีหน้าร้านไหมไปเช็คหน้าร้านก่อน <laughs> คือเพราะว่ามันต้องสัมผัสตา แล้วมันจะรู้สึกว่าเราชอบหรือไม่ชอบ เออ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะจ๊ะ